สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่เบ็ดเฮา เป็นไม้ธรรมดานะครับผมแต่ว่าเหยื่อเป็น เอ่อปลาไหลเนาะ เหยื่อปลาไหลที่ผมหั่นเป็นตอนมาแล้วพี่น้องปลาไหลสดๆเลยครับผม เป็นเหยื่อแปลกครับผมเหยื่อแปลกพี่น้องมาลองกัน ในไม้อ่าน้ำปลาพี่น้องพี่น้อง ปลานี่ นี่ครับ ปลาที่มีตัวกินข้างบ่พี่น้องเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับเดี๋ยว นี่ครับผมจะเอาปลาไหลสดๆเลยครับ ที่เฮาหั่นเป็นแว่นลักษณะนี้เนาะ นี่พี่น้องหั่นเป็นแว่นลักษณะนี้เลยเกี่ยวครับ เกี่ยวเบ็ดเลยครับ เป็นเนื้อแปลกเลยพี่น้องนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้กันครับว่าที่กินนี่ ปลากินข้างบ่พี่น้อง แล้วมีปลาบ่อนนี่พี่น้องเห็นบ่ครับทั้งนั้น นี่ครับบ่อนอยู่ แต่ว่าผมก็ไม่รู้กันครับว่าที่กินข้าวบ่เนาะเนื้อ เนื้อที่ อ่า พี่น้องเกี่ยวลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลงไปใส่เลยครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับผม ไปครับใส่ลองเบิ่งครับผมหมายแบบนี้เนาะ นี่ตัวกินครับบ่พี่น้อง นี่ไงแบบนี้ ผมก็ลองมาครั้งแรกครับผม เนี่ยครับมาพูดกันครับ ไปแล้วครับ เนื้อปลาไหลพี่น้อง ผมก็ไม่รู้กันครับผมผมเพิ่งลองครั้งแรกครับในการใส่เนื้อปลาไหลเนาะ ปลาไหลมาใส่เป็นเนื้อเบ็ดครับผม เดี๋ยวมันลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะมีตัวกินเขาบ่ครับเบ็ดเนื้อปลาไหลเขาเนาะพี่น้องเขาใส่ไว้ในคว้างก็มีครับผม ผมใส่น้ำคว้างขึ้นไปนะครับพี่น้อง ไหลหลังอยู่ครับผมนี่เป็นไม้ลักษณะนี้เนาะ ลองเบิ่งว่าครับเนื้อปลาไหลเขาสิมีแนวกินเขาบ่พี่น้อง ผมก็เป็นครั้งแรกเนาะในชีวิตในการใส่เบ็ดเนื้อปลาไหล แล้วก็ใส่ไว้ในปลานี่นะสองหลังครับ ในปลานี่ครับ เดี๋ยวเราจึงมาลุ้นน้ำกันครับมื้ออื่นเช้ามื้อละพี่น้อง ผมก็บ่รู้คือกันครับผมว่า อ่าสิได้ผลบ่ได้ผลเนาะมาลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับผมมีแนวกินให้เราบ่พี่น้อง สำหรับเบ็ดเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าครับผมในเวลามาเบิ่งเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบ็ดเหยื่อปลาไหลเฮา จักสิมีแนวกินบ่บุพี่น้องเบิ่งหลัง เป็นเนื้อแปลกเนาะผมก็เพิ่งเคยใส่กับพี่น้อง นี่ยังกินเฮาบ่โอ้ บ่มีแล้วครับ อืม เนื้อคือเก่าอยู่ครับ พี่น้อง อืม นี่ก็เป็นเนื้อแปลกอีหลีแหละครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใส่จักเทื่ออยู่พี่น้องเฮ้ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมมาใส่ ในปลานะครับ เบ็ดเนาะ เนี่ยมากินห้องวะครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอนตวนคือเก่าพี่น้อง โอนตวนคือเก่าครับผมไม่มีแนวกินเลย เดี๋ยวเพิ่งไปเรื่อยๆครับผม น้ำกันครับ ว่าจะมีแนวกินห้องบ่ เนี่ยลักษณะนี้เนาะ นี่ไม้แบบนี้ โอ้มิดครับ จะกินส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาชะโดเนาะอันนี้มันมีปลาชะโดครับผม อุ้ย อันนี้ โอ้ครับ วนตัวคือเก่าครับผม มันมีแนวกินครับ เดี๋ยวรุ่นอีกครับ เหลือหลายหลังอยู่พี่น้องผมใส่ไว้ในคว้างพูน เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง นี่จะเป็น ในคว้างเนาะผมมาใส่ผมไม่ได้ทายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเออมันต้องหาเวลาให้ สั่งอ่องใส่นะเนาะ เลยวิโอเขาจะเง่าเกินไปครับ บ่เลยบ่ได้ใส่เบิ้งเนาะ แต่ว่าใส่ไว้หลายหลังอยู่พี่น้อง ผมก็บ่รู้คือกันครับผมมีแนวกินเฮาบ่ หรือว่าบ่มี พี่น้อง เอ้า ทางนี้ เนื้อยังดีๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามีห้อยกินอยู่ ห้อยแทะอยู่ ใส่ไว้นี่ก่อนครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับ ผมก็บ่เห็นผู้ใดเอามาใส่จากเทือหรอกครับปานไหนมีแต่เพิ่นเอาไปตีปลาชะโดเนาะ แต่ว่าผมก็สิเอาล่องใส่ให้พี่น้องล่องเบิ่ง ให้เบิ่งเนาะว่า สิมีหยังกินบ่ บ่มีครับผม ถ้ามีพวกเอ่อปลาดุกเนาะ อาจจะกินอยู่ครับ ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ๆเนาะตัวใหญ่ๆเนาะ อาจจะกินครับผม ลุ้นน้ำกันครับ นี่นี่ เนื้อแปลกที่สุดที่ผมมาใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง นี่ครับ นิดซีรีครับผม โอ้ย ใส่บ่ได้ผลแล้วครับผม เบ็ดเนี่ยนี่ไม่ได้ผลหรอกพี่น้องเอ้ย เป็นรุ่นน้ำกันต่อไปเพื่อมี ปลาที่กินเนื้อเนาะ ถ้าปลาชนิดที่กินเนื้อนี่บ่เหลือครับผมคิดว่าเช่นพวกชะโด แล้วก็ปลาดุก ดุกเลี้ยงเนาะ ส่วนมันหลุดออกมาผมก็เลยเหยื่อนี้มาใส่ร่องเบิ่ง มันเดิม รุ่นหลังสุดท้ายครับผม <laughs> โมมี่ครับผม แต่ปลากินเนื้อลักษณะนี้นี่โมมี่ตัวน้อยก็แล้วกันครับพี่น้อง โมมี่ตัวน้อยครับผมนี่ตัวใหญ่เลย แต่กินเนาะ สรุปว่าคลิปนี้บ่กินครับผม ลองให้เบิ่งนะครับผมบ่กินครับพี่น้อง ใส่บ่มีปลาใหญ่ครับผม ไม่หมายแบบนี้ อาจจะมีแต่ว่าบ่เป็นปลาที่กินเนื้อ ได้กินเนื้อแบบนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ